สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับจะมาอธิบายโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่า The Internet นะครับ อืม โจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะจำลองอินเทอร์เน็ตนะครับ ประมาณว่าจำลองอินเทอร์เน็ตมานะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น webserver อยู่นะครับ มีเว็บอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ลาซาด้า ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม กูเกิล ดอท คอม ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ซึ่งมีหมายเลข ไอ พี ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็น Google DNS นะครับ ซึ่งมี ไอ พี ก็คือ แปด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  นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นทับ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นทับ ยี่สิบสี่ อ่ะทีนี้มาดูทีละตัวแล้วกันนะครับ ตัว Lazada เองเนี่ย ไอ พี สี่เจ็ดจุดแปดแปดจุดหนึ่งสามสองจุดหนึ่งสามศูนย์ทับยี่สิบสี่ นะครับ เกตเวย์ของมันก็คือจุดร้อยเมื่อมันเป็นทับ ยี่สิบสี่ ก็หมายถึงว่าคือ สี่เจ็ดแปดแปดหนึ่งสามสองจุดร้อยนะครับ ในขานี้ของเราเตอร์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น หนึ่งเจ็ดเก้าจุดหกศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่จุดร้อยนะครับ ของขานี้นะครับ Google ก็เหมือนกันนะครับ ขานี้ก็จะเป็นตัวหลังกลายเป็น หนึ่งร้อย เพราะว่าเป็นทับ ยี่สิบสี่ นะครับ YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Google DNS นะครับกำหนดเป็น แปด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 ทับยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดร้อย นะครับ ขานี้เนาะนะครับแล้วทีนี้ว่าในส่วนของตัวตัวเซิร์ฟเวอร์เองตรงนี้เราเซตอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือดูหมายเลข ไอ พี ของมันนะครับ set ไอ พี address นะครับก็คือ set ไอ พี address ตามตามที่โจทย์กำหนดนะฮะแล้วก็ gateway คือขานี้ก็จะเป็นจุดร้อยเห็นไหมครับนะฮะ gateway เนาะเสร็จแล้วอะไรอะไรอีกที่เซตก็คือตรง service นะครับ ตรง เอช ที ที พี ตัวนี้นะครับ เข้าไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ปกติมันจะเขียนว่า Cisco Packet Tracer นะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนเป็นชื่อเว็บซะนะครับ ส่วนฟอนต์จะบวกสี่บวกสองหรือว่าจะเปลี่ยนสีเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับนะอันนี้คือที่เซตไว้นะครับ คือเซต ไอ พี แล้วก็เซตตัวเปลี่ยนชื่อเว็บนะครับ เปลี่ยนชื่อเว็บทำไมก็คือเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบว่าเวลาที่ตัวเบราว์เซอร์เข้าไปเปิดแล้วเนี่ยมันถูกจริงไหมนะครับ ไปที่เบอร์ ไอ พี อันเดียวกันหรือเปล่านะครับ ตัว Facebook ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันไป เอช ที ที พี ก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ก็ไปกำหนด ไอ พี ใหม่นะครับนักศึกษาเช็คดีๆนะครับ ว่ามันเป็นจุดร้อยหรือเปล่านะครับ ตามที่โจทย์กำหนดอ่ะตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วส่วนตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น DNS กำหนดอะไร ในส่วน Google ตรงนี้ก็จะ Google DNS นะครับ ตัวเว็บไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ไปตรง DNS นะครับ เปิดสถานะ on ไว้นะครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มตัว DNS เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันมันทราบเนาะเวลาที่เราพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม มันจะไปที่หมายเลข ไอ พี อะไรเพราะนั้น เฟซบุ๊ก ดอท คอม ก็จะไปที่ หนึ่งเจ็ดเก้าจุดหก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่จุดสามห้า ครับตามนี้เนาะ Google นะครับ Lazada แล้วก็ YouTube มันจะได้รู้ว่าเวลาที่เราพิมพ์ชื่อโดเมนตรงนี้แล้วนะครับ มันจะไปที่ ไอ พี address ไหน นะครับ อันนี้จะเก็บไว้เป็น DNS ของของ ของตัวหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้น DNS ใน Network Diagram นี้ก็จะมีเพียงแค่ DNS เดียวคือ แปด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 ทับยี่สิบสี่ นะครับ โอเค ทีนี้มาดูในเราเตอร์กันบ้างนะครับเราเตอร์พวกนี้ก็คือเซตขาตาม ตามที่กำหนดไว้นะครับ ว่าแต่ละขา มีค่าเท่าไหร่ นะครับ มีค่าเท่าไหร่ เนาะ แล้วก็ตัว ขาระหว่างขาดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะ เอฟ หนึ่งทับศูนย์ ตรงนี้เป็น เอฟ ศูนย์ทับศูนย์ นะครับ network ของเจ้าสองขานี้นะครับ ก็จะเป็น หกจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ทับแปด นะครับ ตรงนี้เป็น หกจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ทับสิบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยี่สิบนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นทับแปดเหมือนกัน แต่ว่าเป็น network ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ขานี้ก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสิบ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์จุดยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขานี้เหมือนกัน เมื่อเซต ไอ พี address ทั้งหมดแล้วนะครับ เอาเฉพาะส่วนตรงนี้ก่อนนะครับทั้งหมดแล้วอ๋อตรงนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้พอเซต ไอ พี ในส่วนของเราเตอร์สามตัวตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ ผมก็จะเซตตัว routing นะครับ routing เนี่ยทีนี้เราจะเซต routing ให้ตัว ตัวเราเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมองหากันได้หมดเลยนะครับ ไปทางไหนก็ได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเซตเป็นศูนย์ทับศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปดูตัว config นะครับที่ที่ทำไว้ในส่วนของ routing ในส่วนของการ route นะครับ จากตัว ตัวนี้นะครับ จากเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เซต route ไว้ว่า ไอ พี route ศูนย์จุดศูนย์ทับศูนย์นะครับ ไปที่ หกจุดสิบ นะครับ ตรงนี้หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าทุกๆ ไอ พี นะครับ เวลาออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ หรือว่าไปที่ network อื่นเนี่ย เวลาที่ packet เข้ามาปุ๊บ แล้วต้องการที่จะไป network อื่นเนี่ย ให้วิ่งไปที่ หกศูนย์ศูนย์สิบ นะครับ ก็หมายถึงว่ามันจะไปออกทางนี้ นะ packet เข้ามาจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมาจากทางนี้ หรือว่าจะไปตรงไหน มันก็จะไปออกทางนี้ ก็คือขานี้ แล้วอีกบรรทัดหนึ่งก็เขียนว่าเขียนว่า ไอ พี route ศูนย์ทับศูนย์ไปที่ ห้าศูนย์ศูนย์สิบ เพราะนั้นแปลว่าอะไร ถ้าเกิดเขียนสองบรรทัดแบบนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าตัวเราเตอร์ตัวนี้อนุญาตให้ packet ไหลไปที่สองขานะครับ คือขานี้กับขานี้ คือมีทางออกสองทางนั่นเอง แล้วแต่ว่า packet จะไปทางไหนนะครับ แล้วแต่ว่า packet จะไปทางไหน นะครับ เนาะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะทำคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนเราเตอร์ตัวนี้ก็จะออกได้ทั้งขานี้แล้วก็ขานี้ นะเราเตอร์ตัวนี้ก็จะออกได้ทั้งขานี้ทั้งขานี้ นะครับเป็นการ routing แบบง่ายๆนะครับ เป็น routing แบบง่ายๆ เนาะอ่ะ ทีนี้โจทย์ต้องทำต้องการอะไรต่อ สมมติว่าตรงนี้เป็นเราเตอร์ที่ต่อเข้ามาในอินเทอร์เน็ต นะครับ ต่อเข้ามาในอินเทอร์เน็ต คือเมื่อเราเซต ไอ พี ทั้งหมดเสร็จ ทำ routing เสร็จก็หมายถึงว่าทุกๆตัวจะต้อง ping หากันได้หมดนะครับ ping หากันได้หมด โดยไม่ติดขัดอะไรในโลกอินเทอร์เน็ต เพราะทั้งบนทั้งหมดเนี่ย มันเป็นตัวตัว ไอ พี ที่เป็นตัว private เอ้ยขอโทษฮะ เป็น ไอ พี ที่เป็น Public ทั้งหมดเลย นะครับ เป็น Public ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของ ไอ พี ที่เป็น Public แล้วเนี่ย มันจะสามารถติดต่อหากันเองได้อยู่แล้ว นะครับ ผ่านการ routing ตรงนี้นะครับ ซึ่ง routing ตรงนี้เราก็เป็นคนกำหนดเอาไว้ เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดู ผมสมมุติไว้สองอัน อันแรกก็คือ เอ เอส เอ เอส ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเบอร์ ไอ พี อ่า สี่เก้าจุดสองสามหนึ่งจุดสี่สี่จุดสอง นะครับ เป็นเราเตอร์ของ เอ เอส นะครับ ซึ่งซึ่งเชื่อมต่อไปยังเราเตอร์ตัวนี้ นะครับ ขาของตัวนี้ก็เป็น สี่เก้าจุดสองสามหนึ่งจุดสี่สี่จุดหนึ่ง อันนี้เป็น True นะครับ True ก็จะใช้เบอร์ ไอ พี หนึ่ง สาม อ่า หนึ่ง หนึ่ง สามจุดสองหนึ่งจุดสองสี่หกจุดสอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สามจุดสองหนึ่งจุดสองสี่หกจุดหนึ่ง นะครับ ตัวตรงนี้จะเป็น gateway ของมัน ออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้เป็นอินเทอร์เน็ต นะอันนี้เป็น True นะครับ เวลา True ที่จะออกก็คือ True จะออก ไปสู่โลกอินเทอร์เน็ตก็คือต้องออกประตูนี้ เพราะฉะนั้นทุกๆ ทุกๆคอมพิวเตอร์ใน True เนี่ย นะครับ เวลาออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตก็จะต้องไปออกที่ประตูนี้ทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงตัว gateway ของ True เนี่ยไม่ได้มีแค่อันเดียวนะครับ อาจจะมีอันอื่นอีก ซึ่งก็อาจจะไปต่อกับเราเตอร์นี้ อาจจะไปต่อกับเราเตอร์นี้ แต่ว่าทั้งโลกมันมีเราเตอร์เยอะนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปเลือกต่อที่ไหน แล้ว bandwidth เท่าไหร่ตรงนี้ก็ แล้วแต่นะครับว่า ไอ เอส พี พร้อมที่จะจ่ายเท่าไหร่ ยังไงนะครับ อันนี้พอ True True Internet ได้รับอินเทอร์เน็ตมาแล้ว นะครับทำ routing เรียบร้อย นะก็หมายถึงว่า True ก็สามารถเอาเอาอินเทอร์เน็ตไปจัดสรรเอาไปขายให้กับลูกค้าได้ นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ตรงนี้เป็นเราเตอร์ที่บ้านของแต่ละคนบ้านที่หนึ่งบ้านที่สองนะครับ เวลาที่เราต่อต่ออินเทอร์เน็ตจากที่บ้านนะครับ คือ fiber optic จากที่บ้านวิ่งมาเสียบปุ๊บ เสียบสายเข้าไปปุ๊บเราเตอร์เซตค่าเรียบร้อยนะครับ ผมเซตไว้แบบนี้นะครับ ผมตั้งโจทย์ตัวอย่างไว้แบบนี้ว่า ไอ เอส พี เนี่ยนะครับมี ไอ พี address ที่เป็นตัว Public นะครับ ที่เป็นตัวจริงเนี่ยอยู่อันหนึ่ง นะครับ คือ หนึ่ง หนึ่ง สามจุดสอง หนึ่งจุดสอง สี่ หกจุดสอง นะครับ เสร็จแล้วแจกจ่ายให้กับผู้ใช้งานตามบ้านผ่านเราเตอร์แต่ละตัวนะครับ ซึ่งขาของเราเตอร์ นะครับ ขาของเราเตอร์เนี่ยที่ไปอยู่ตามบ้านเนี่ยขาเนี้ยที่เป็นขา WAN เนี่ย ซึ่งออกตัวโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปต่ออยู่กับ เราเตอร์ของตัว True Internet ของบริษัทเอง นะครับ ซึ่งผมสมมุติไว้ว่าให้มันเป็น network สิบ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ทับยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากเลขปุ๊บก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็น private แล้ว นะฮะเมื่อตรงนี้เป็น private ก็หมายถึงว่าเราเตอร์พวกนี้จะออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้ก็คือต้องทำ NAT ที่ตรงนี้ด้วย นะครับทำ NAT ที่ตรงนี้ด้วย ก็คือบอกว่า NAT บอก NAT ว่าให้อนุญาตให้ network ตรงนี้นะครับออกผ่านโดยใช้เทคโดยใช้เทคนิค NAT ออกไปนะครับ NAT นี่พอมาถึงที่บ้านปุ๊บ เมื่อฝั่งขา WAN ของที่บ้านนะครับเป็น สิบ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ทับยี่สิบสี่ ขาข้างในก็จะเป็นอีก network หนึ่งครับ เป็น network เป็น home network นะครับผมผมกำหนดไว้ว่าให้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ทับยี่สิบสี่ นะครับขานี้เนาะ นะครับตรงนี้เป็น default gateway ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น default gateway ก็เป็น สิบ จุดศูนย์จุดศูนย์จุดสิบ นะครับ เอาตัวนี้จากจากตัวอย่างคือทับยี่สิบสี่ นะนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นแบบนั้น นะครับ แล้วก็ ไอตัวเราเตอร์ตัวนี้จะต้องแจก ไอ พี ให้กับเครื่องกับเราเตอร์ของที่บ้านด้วย นะครับเราเตอร์ตัวนี้นะครับต้องแจก ไอ พี ให้กับเราเตอร์ที่บ้านด้วย ก็คือต้องทำ DHCP server ที่ตัวนี้ด้วย นะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์ที่บ้าน เมื่อเราเตอร์ที่บ้านถูกกำหนดไว้ว่า ตัว network นะครับเป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ทับยี่สิบสี่ นะครับ ก็หมายถึงว่าเวลาที่เราเสียบคอมพิวเตอร์เข้าไปเราเตอร์ที่บ้านของเราจะต้องแจก ไอ พี ให้กับตัวคอมพิวเตอร์ทั้งหมดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมี DHCP อันหนึ่ง นะครับ ทีนี้ตัวนี้เป็น network ที่เป็นตัว private นะครับ เพราะนั้นจะออกสู่โลกภายนอก ตรงนี้ก็ต้องมี NAT อีก นะครับ ต้องมี NAT อีก ตัวนี้ก็มี NAT เหมือนกันนะ ฝั่ง เอ ไอ เอส ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีลูกค้าของเขาก็จะงอกออกไปทางนี้นะครับ อันนี้ ลองลองลงมาลึกๆในส่วนของ สมมุติยกตัวอย่างในส่วนของ Network ของ True อันเดียวนะครับ แต่ทั้งมีทั้ง เอ ไอ เอส มีทั้ง T Broadband มีทั้งอะไรก็จะใช้เทคนิคคล้ายๆกัน นะครับ นี่คือโจทย์ นี่คืออธิบายโจทย์นะครับ ก็หมายถึงว่าจากบ้านเรา สู่เซิร์ฟเวอร์จริง แล้วก็กลับมาถึงบ้านเราการทำ routing นั้นเป็นอย่างไร นะครับ ใช้ NAT กี่ท่อนนะครับ แล้วก็จะ route กลับมาในทิศทางเดิมหรือไม่นะครับ DNS อยู่ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ พวกนี้ คอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเครื่องลูกทั้งหมดจะต้องไปดึง DNS จากตัวเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้น นะครับ จากเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้น นะอันนี้อันนี้คือโจทย์กำหนดนะครับ โจทย์กำหนดมา เนาะ นะครับ เพราะนั้นสรุปนะนะครับมี network อันนี้ย่อยสุดก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ทับยี่สิบสี่ นะครับผ่านเราเตอร์ตัวนี้ซึ่งใช้วิธีการผ่านแบบ NAT แล้วก็รับเบอร์ ไอ พี จากตัวเราเตอร์ตัวนี้ด้วย พอเราเตอร์ตัวนี้วิ่งไปหา isp ก็ทำ NAT อีกเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัว private นะครับทำ NAT สองรอบ นะครับตัวนี้ก็ทำ routing ไปหาเจ้าตัวนี้นะครับแล้วพอเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตปุ๊บเดี๋ยวมัน route กันเอง นะครับมัน route กันเองนะครับ เอ เอ ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำนะ ตรงนี้ไม่ต้องทำทำแค่ตรงนี้ก่อน นะครับ นั้นอธิบายโจทย์แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาทดสอบทำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ คลิปนี้ขอเพียงขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ